รอรถไฟ นักเรียนเดินผ่านข้ามสะพานไปโรงเรียน เหมือนทางม้าลายบ้านเราเนาะ เออ สะพานลอยบ้านเราเนาะ รถไฟมาแล้วจ้า ไม่ใช่รถไฟ มันคือรถอะไรอะ <laughs> ทำไมสั้นจัง ตอนแรกนึกว่ารถไฟ ที่จริงมันไม่ใช่ รถผ่านไปแล้ว แต่ไฟแดงยังไม่เปิด เปิดแล้ว เราต้องรอไฟแดงก่อนเลย